มาตามต่อแนวทางเด็ดๆนะครับของหลวงพี่เซียนล็อคเด้อพี่น้อง ตามที่รอคอยนะครับ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตัวเลขวิ่ง สาม สอง แปด ตัวเลขชุด สาม ตัวนะครับ ห้า แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ตัวเลขจับคู่ สอง ตัว ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก แปด หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ แปด ศูนย์ เด้อนะครับ โศกโศกมันมันน้ำกันนะครับ อย่าลืมนะครับตัวเลขวิ่งนะครับ จับคู่กันได้เลยนะครับ จับคู่กันได้เลย หรือจะเอาไปวิ่งตัวเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขวิ่งนี่ยังไม่เคยพลาดนะครับ ผู้ใดได้ตัวเลขวิ่งของหลวงพี่เพิ่นไปนะครับ ยังไม่เคยพลาดเด้อนะครับ ยังไม่เคยพลาดนะครับ ฝนพารวยก็มาตามต่อให้แล้ว เอาแนวทางเด็ดๆมาฝากกหวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากคนละหนึ่งแชร์นะครับเป็นวิชาเป็นวิทยาทานนะครับ ให้ผู้อื่นได้เห็นน้ำกันนะครับ คนละหนึ่งแชร์เด้อนะครับ แชร์ออกไปให้พี่น้องทางบ้านเฮาได้เห็นคลิปน้ำกัน ให้เพื่อนได้โชคได้ลาภน้ำกันโศกโศกมันมันลำลำรวยรวยน้ำกัน สาธุ สาธุ สาธุ